ยังไม่ดูนะคะว่าเราถ่ายคลิปอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังดูสงคราม นางงามอยู่ ตกใจเลย กีตาร์ตกใจหมด สงครามนางงามค่ะ โอ๊ยโทษโทษโอ๊ยตกใจ โทษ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  กล้องโฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยสักนิดนึง
ก็กำลังถ่ายรูปนางงาม ที่พยายามจะกินตากล้องอยู่
อ่ะ
ฉันจะไม่เขียนข่าวเชียร์เธออีกแล้ว
ชึบ
แล้วฝากไปบอกพี่เลี้ยงเธอด้วยนะ บอกว่าถ้ารูปของฉันกับโบหลุดเนี่ย
กีตาร์มันได้8 นาทีนุ ใครอยากดูสงครามนางงามก็มาดูในคลิปนี้ได้นะคะ อย่าทำ <laughs> น้องมาทำนะ ไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าใครอยากดูนะคะ ก็กดไป ลงยุนใครมีWi-Fi อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ เสียงอาจจะน้อยผมก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะดูสงครามใช่ไหม
สงครามนางงาม
สงครามนางงามนะคะก็
สงครามนางงาม
<laughs> กดไปที่ YouTube ได้ค่ะ แล้วก็เปิดเลยค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะเดี๋ยวพี่จะกระทืบดิฉันนะว่าลดความ อะไรนะสักอย่างนะไปแล้วไปแล้ว